ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันจันทร์ วันที่หนึ่ง เดือนที่สิบเอ็ด ในหัวข้อเรื่อง การสามัคคีธรรมของเรากับพระวิญญาณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม สองโครินธ์บทที่สิบสาม ข้อที่สิบสี่ ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ความรักของพระเจ้าและการมีส่วนกันที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายทุกคนเถิด สองโครินธ์บทที่สิบสาม ข้อที่สิบสี่ พี่น้องคะ ความเป็นหนึ่งเดียวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในข้อพระคัมภีร์ข้างบน หมายถึงการเป็นหุ้นส่วน การสื่อสาร หรือการสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ มันเกี่ยวข้องกับการพูดคุยกับพระองค์การยอมจำนนต่อความเป็นเจ้านาย และการชี้นำของพระองค์ การแบ่งปันความคิดของคุณกับพระองค์ และรับความคิดของพระองค์ในวิญญาณของคุณ และผ่านทางพระคำ นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสำเร็จในชีวิตอย่างไม่ธรรมดา บางคนไม่ได้เข้าใจถึงผลประโยชน์ และพระพรที่ไม่อาจโต้แย้งได้ของการสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ การสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณควรใช้เวลาหรือเป็นส่วนสำคัญของกิจวัตรประจำวันของคุณ พระองค์ต้องการมีส่วนร่วมกับทุกส่วนในชีวิตของคุณ พี่น้องคะ คริสเตียนที่จริงจังกับการสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ มักได้รับการปกป้องและคุ้มครองจากโอกาสและเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน พระองค์ตรัสไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบสองข้อที่แปดว่าเราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าและเฝ้าดูเจ้าอยู่ ลองคิดถึงสิ่งนี้ แต่แล้วในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบสองข้อที่เก้าที่ตามมา พระองค์ได้ทรงเตือนสติที่สำคัญว่า อย่าเป็นเหมือนม้าหรือร่อที่ปราศจากความเข้าใจ ซึ่งต้องติดสายผ่าปากและบังเหียน พี่น้องคะ บางครั้งคุณได้ยินว่ามีคน ยี่สิบห้า คนถูกฆ่าตายในภูเขาไฟ และมีพี่น้องสตรีคริสเตียนคนหนึ่งอยู่ท่ามกลางคนเหล่านั้นด้วย หรือคุณได้ยินว่าพี่น้องคริสเตียนคนหนึ่งกำลังเดินทางไปพบพ่อแม่ของเขาและเกิดประสบอุบัติเหตุและเขาเสียชีวิต มันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้น ไม่มีอุบัติเหตุหรือความข้อร้ายเกิดขึ้นกับลูกของพระเจ้า ผู้ที่สอดคล้องกับพระวิญญาณ เต็มไปด้วยความรู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์ ในสติปัญญาและความเข้าใจฝ่ายวิญญาณทั้งหมด เมื่อคุณยอมจำนนต่อพระวิญญาณและพระคำ พระคัมภีร์กล่าวว่าคุณจะอยู่อย่างปลอดภัย และอยู่อย่างสงบสุข ไม่กลัวสิ่งร้ายใดๆ ซึ่งเปิดเผยอยู่ในสุภาษิตบทที่หนึ่ง ข้อที่สามสิบสาม ฮาเลลูยานะคะพี่น้อง พี่น้องคะ จงพัฒนาความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงรู้จักพระองค์ด้วยตนเอง จนสนทนากับพระองค์อย่างต่อเนื่อง ในการอธิษฐาน และผ่านทางการภาวนาพระคำ จงระลึกว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยที่ปรึกษา ครู ผู้สนับสนุน ผู้ปลอบโยน ผู้เสริมกำลัง และผู้ที่อยู่ด้วยที่พระเยซูตรัสว่า พระบิดาจะทรงส่งมาหาเรา ขอบคุณพระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับของประทานอันล้ำค่าของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ได้ทรงส่งมาเพื่อนำและนำทางข้าพระองค์ในชีวิต ในการทำให้ลิขิตชีวิตของข้าพระองค์ในพระคริสต์สำเร็จ โดยผ่านทางการสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันปกครองและครอบครองเหนือพลังแห่งความมืด โลกและระบบต่างๆของโลก ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า การสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการพูดคุยกับพระองค์ และการยอมจำนนต่อความเป็นเจ้านายและการชี้นำของพระองค์ โดยแบ่งปันความคิดของเราและรับเอาความคิดของพระองค์ในวิญญาณและผ่านทางพระคำนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสำเร็จในชีวิตอย่างไม่ธรรมดา พี่น้องคะ วันนี้พระคำของพระเจ้าได้หนุนใจและเร้าใจแก่เราว่า เมื่อเราที่เป็นคริสเตียนจริงจังกับการสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรามักได้รับการปกป้องและคุ้มครองจากโอกาสและเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน และทำให้ลิขิตชีวิตของเราในพระคริสต์สำเร็จ และนี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้า เช้าวันใหม่นี้ พระเจ้าบอกให้เราพัฒนาความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างสม่ำเสมอ และเรียนรู้จากพระองค์ด้วยตนเอง โดยการสนทนากับพระองค์อย่างต่อเนื่องในการอธิษฐาน และผ่านทางการภาวนาพระคำ ให้เราระลึกว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยที่ปรึกษา ผู้สนับสนุน ผู้เสริมกำลัง และเป็นผู้ที่อยู่ด้วยในทุกสถานการณ์ในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องในการที่จะเติบโตขึ้นในการสามัคคีธรรมกับพระองค์อย่างจริงจังเสมอ พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์